สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดการแข่งขันขี่ม้ารายการ Princess Cup Thailand สองพันยี่สิบสาม วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เขตพญาไท ทรงเปิดการแข่งขันขี่ม้ารายการ Princess Cup Thailand สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เก้า ภายใต้แนวคิด Enjoy Our Gender Equality Sport with Harmony of Horse and Human สะท้อนแง่มุมความพิเศษของกีฬาขี่ม้าซึ่งเป็นกีฬาประเภทเดียวที่แข่งขันโดยไม่แบ่งแยกเพศเป็นกีฬาแห่งความเท่าเทียมและยังเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ต้องผสมผสานทั้งศาสตร์และศิลป์ โอกาสนี้มีพระดำรัสเปิดการแข่งขัน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาองค์ประธานอำนวยการนโยบายจัดการแข่งขันทรงมีพระประสงค์ในการส่งเสริมกีฬาขี่ม้าเพิ่มพูนความรู้ความสามารถทักษะและประสบการณ์ของนักกีฬาขี่ม้ารวมถึงผู้ดูแลม้าชาวไทยให้เทียมเท่ามาตรฐานสากลเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของนักกีฬาและสโมสรต่างๆตลอดจนคัดเลือกนักกีฬาที่มีความสามารถเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในระดับนานาชาติ การแข่งขันขี่ม้ารายการ Princess Cup Thailand สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี ห้า ประเภท ได้แก่ศิลปะการบังคับม้า การขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง อีเวนติ้ง การแข่งขันสุดยอดผู้ดูแลม้า และการแข่งขันสุดยอดช่างเกือกม้า นอกจากนี้ยังมีการแข่งขัน เอฟ อี แอล ซี Youth Cup สองพันยี่สิบสาม ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งแรก ภายในงานยังมีการแข่งขันวิ่งกับสุนัข การประกวดสุนัขสวยงาม การแข่งขันสุนัขในงานสากล ซึ่งเป็นการทดสอบความสามารถ เพื่อประเมินสุนัขที่เหมาะสมต่อการปฏิบัติงานอารักขา การออกร้านจำหน่ายอาหาร และการแสดงดนตรีในสวน บรรเลงบทเพลงโดยวง Royal Bangkok Symphony Orchestra ผู้สนใจสามารถไปเที่ยวชมงานได้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล วันกรมพระปรมานุชิตชิโนรส ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในการบำเพ็ญพระราชกุศล ในงานวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรส ที่จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส และส่งเสริมการศึกษาภาษาและวรรณคดีไทย สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสมีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าวาสุกรี ประสูติเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสาม ร้อยสามสิบสาม เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ ยี่สิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกับเจ้าจอมมารดาจุ้ย ทรงผนวดเป็นสามเณรณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์และทรงดำรงมั่นอยู่ในเพศบรรพชิตตลอดพระชนชีพ ทรงเป็นเจ้านายชั้นสูงพระองค์แรกที่ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์ที่เจ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และทรงได้รับการประกาศยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้ทรงเป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลก งานพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสที่เป็นบทร้อยกลองที่ทรงเชี่ยวชาญและทรงถนัดมากคือฉัน เช่นกฤษณาสอนน้องคำฉันและสมุททโคตรคำฉัน ส่วนเรื่องที่ได้รับการยกย่องทางร้อยกรองว่าดีเยี่ยมได้แก่ลิลิตตะเลงพ่ายและพระนิพนธ์ร้อยแก้วที่ยอดเยี่ยมได้แก่พระปฐมสมโพธิกถา จบข่าว